สวัสดีค่ะ พี่แหม่มนิตยาตีโรจน์นะคะ เจ้าหน้าที่จากสมาคมสร้างเสริมโอกาสและอาชีพคนพิการไทยนะคะ ก็จากที่เราได้จัดปฐมนิเทศมานะคะ แล้วก็คิดว่าคนพิการหน่วยงานได้เข้ามารับฟังในเรื่องของการปฐมนิเทศแล้ว แต่อาจจะมีบางท่านไม่ได้เข้าร่วมรับฟังนะคะ วันนี้ก็เป็นการมาทบทวนค่ะว่ากิจกรรมต่างๆที่เราจะต้องปฏิบัติหรือร่วมกันทำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีการจ้างงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะค่ะเบื้องต้นก็ขอสรุปสถานการณ์คร่าวๆในเรื่องของสถานการณ์การจ้างงานคนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ทราบนะคะ ก็ ในปีนี้ค่ะมีบริษัทที่ร่วมสนับสนุนในเรื่องของการจ้างงานคนพิการนะคะจำนวน สองร้อยสิบสี่ บริษัทนะคะ มีหน่วยงานเครือข่ายที่รับคนพิการเข้าไปปฏิบัติงานเนี่ยค่ะจำนวน หนึ่งพันห้าสิบสอง แห่งนะคะ แล้วก็มีคนพิการที่ได้รับการจ้างงานทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะคะ ลักษณะงานก็จะแบ่งเป็นงานประจำหน่วยงานนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คนนะคะ งานประจำหน่วยงานมีอะไรบ้างก็คือหน่วยงานสาธารณสุขนะคะจำนวน หกร้อยสิบเจ็ด คนนะคะ องค์กรการศึกษาจำนวน สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ คนนะคะ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สองร้อยสิบเอ็ด คนนะคะ สมาคมชมรมศูนย์บริการต่างๆ สองร้อยสิบหก คน หน่วยงานภาครัฐอื่นๆนะคะ ห้าสิบเอ็ด คน และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีโครงการอาชีพค่ะที่ได้รับการสนับสนุนจำนวน สองร้อยสิบสอง คนนะคะ มีนวดในสถานประกอบการจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด คน รวมทั้งหมดที่ได้รับการจ้างงานในปีนี้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ทางสคเองค่ะ ยังได้ดำเนินการเปิดรับสมัครคนพิการรายใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านการสัมภาษณ์ได้รับการจ้างงานนะคะจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คนนะคะ แบ่งเป็นงานประจำหน่วย ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คน แล้วก็โครงการอาชีพอีกจำนวน สามสิบเก้า คนนะคะ อันนี้เป็นสถานการณ์การจ้างงานในปีนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วค่ะ นอกจากว่าคนพิการที่ได้รับการจ้างงานแล้วเนี่ย เรายังมีการที่ได้ให้ทุกท่านนะคะ ได้ร่วมทำกิจกรรมเนาะกับ การจ้างงานตลอดทั้งปีอะค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมหลักๆของคนพิการตอนนี้ค่ะปฏิทินในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็คือว่ากิจกรรมที่ต้องทำทุกเดือนนะคะ ก็คือหนึ่งรายงานประจำเดือนนะคะ ส่งได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ห้า ของเดือนถัดไปนะคะ ในส่วนนี้ค่ะก็มีใครที่จะต้องเป็นคนร่วมในการส่งบ้างก็มีทั้งคนพิการแล้วก็นจพนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าอยากให้นจพเป็นผู้ดูแลหลักในเรื่องของการส่งรายงานประจำเดือน เนื่องจากว่านจพเนี่ยค่ะก็ต้องเป็นผู้ที่ต้องลงนามรับทราบว่าคนพิการมาปฏิบัติงานจริง ฉะนั้นในรายงานประจำเดือนก็จะต้องมีลายเซ็นของนจพร่วมอยู่ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าคนพิการส่งได้เองก็นจพก็ต้องรับทราบว่าคนพิการได้มาปฏิบัติงานแล้วก็เซ็นรับทราบในรายงานให้ด้วยนะคะ อันที่สองก็คือรายงานรูปภาพนะคะ ส่งได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือนถึงวันที่ ห้า ของเดือนถัดไปเช่นกัน ในส่วนนี้เราก็สนับสนุนอยากให้คนพิการใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการส่งรายงานรูปภาพได้ด้วยตนเองนะคะ แต่ว่าหากว่าคนพิการท่านไหนส่งเองไม่ได้ก็รบกวนให้ทางหน่วยงานหรือนจพช่วยดูแลส่งให้ด้วยนะคะรายงานทั้งสองรายการเนี้ยเราก็จะส่งในระบบ Connect นะคะ ซึ่งทุกทุกท่านอาจจะเคยส่งแล้ว หรือถ้าใครยังไม่เคยส่งก็เนี่ยแหละค่ะ สามารถเข้าไปศึกษาได้นะคะ อันที่สามก็คือรายงาน อขอโทษค่ะ อันนี้ไม่ใช่รายงานเนาะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่เราอยากส่งเสริมให้คนพิการนะคะได้มีสุขภาพดีนะคะ มีงานทำแล้วสุขภาพก็ต้องดีด้วยนะคะ ก็เป็นกิจกรรม เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉันค่ะ ในแต่ละปีเนี่ยเรากำหนดให้ว่ามีกิจกรรม เก้าสิบ วันเนี่ยสามซีซั่นนะคะ ปีนี้ก็เช่นกันค่ะซีซั่นที่ สิบสาม เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาถึง สิบสี่ พฤษภานะคะ ซีซั่นที่ สิบสี่ เริ่มวันที่ หนึ่ง มิถุนาถึง สามสิบเอ็ด สิงหานะคะ ซีซั่นที่ สิบห้า เริ่มวันที่ สิบห้า กันยาถึง สิบสาม ธันวานะคะ เราก็จะส่งรายงานผลการทำภารกิจเนี่ยในระบบ เก้าสิบ วันนะคะ สิ่งที่อยากให้คนพิการได้ร่วมกันเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้เพื่อส่งเสริมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็หากนจพท่านไหนสนใจอยากร่วมกิจกรรมอันนี้เราก็ยินดีนะคะ ก็ขอเชิญด้วยเนาะค่ะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็เป็นกิจกรรมในเรื่องของมาตรฐานการสนับสนุนการจ้างงานคนพิการอย่างยั่งยืนนะคะ เป็นกิจกรรมที่เป็นเรื่องของการประเมินคุณภาพการจ้างงานคนพิการนะคะ อันนี้เราก็จะเน้นย้ำในในส่วนของนจพที่จะต้องเข้าร่วมทำประเมินนะคะ เพื่อประเมินการจ้างงานคนพิการว่าการจ้างงานคนพิการในหน่วยหน่วยงานของท่านเนี่ยเกิดประโยชน์อะไรบ้างเนาะเกิดประโยชน์อะไรกับตัวคนพิการเอง หรือเกิดประโยชน์อะไรกับทางหน่วยงานนะคะ ก็จะมีรายละเอียดในการทำประเมินทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวชี้วัดนะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลาในการทำประเมินก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงกรกฎานะคะ ส่งผลการประเมินเนี่ยในระบบ คิว เอ เอส นะคะ อันนี้ แล้วก็อันที่ห้าเนี่ยค่ะก็เป็นในเรื่องของการสื่อสารคุณค่าการจ้างงานคนพิการนะคะ เราเรียกว่า นจพพาทัวร์หรือทำเนียบนจพเนี่ยค่ะ ก็ จะเป็นการส่งผลงานก็คือทำคลิปวิดีโอนะคะ เล่าเรื่องของการทำงานคนพิการให้เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนพิการนะคะ เพื่อสื่อสารให้กับบริษัทที่จ้างงานสนับสนุนการจ้างงานคนพิการเนี่ยได้รับทราบนะคะ ก็ช่วงระยะเวลาที่เราจะเริ่มดำเนินการให้ส่งคลิปวิดีโอเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ช่วงมิถุนาถึงกรกฎานะคะ ส่งในระบบนจพ report นะคะ อันนี้อันนี้เน้นย้ำว่านจพจะต้องเป็นผู้ดำเนินการนะคะอันสุดท้ายก็คือกิจกรรมระดมทุนโมเดลวันละสิบบาทค่ะ เพื่อกลไกพึ่งพาตนเองนะคะ การจ้างงานที่ยั่งยืนเนาะในหนึ่งปีเนี่ยเราก็อยากขอความร่วมมือคนพิการค่ะ ที่ได้รับการจ้างงานนะคะ ร่วมสนับสนุนบริจาค หนึ่งปีก็ สามพันหกร้อย นะคะ ต่อคนต่อปี ระยะเวลาในการร่วมบริจาคก็คือแบ่งเป็นสองงวดนะคะ งวดที่หนึ่ง ก็ภายในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภานะคะ แล้วก็งวดที่สองก็คือภายในวันที่สามสิบเอ็ด ตุลาค่ะ อันนี้เมื่อเรามีการร่วมสนับสนุนแล้วเนี่ยค่ะ สลิปในการโอนเนี่ยเราก็สามารถแจ้งในรายละเอียดในระบบได้นะคะ ในระบบโมเดลสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นการขอความร่วมมือทั้งคนพิการแล้วก็หน่วยงานนจพนะคะ เพื่อการจ้างงานที่ยั่งยืนค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหลักๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่อยากให้ทุกคนได้ร่วมกันปฏิบัตินะคะ ก็จริงๆแล้ว การทำงานตรงนี้ค่ะ เราอยากให้เกิดความยั่งยืน คนพิการมีงานทำได้ต่อๆไปในทุกๆปีนะคะ ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่นำมาแจ้งให้ทราบนะคะ กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะประเมินในเรื่องของการจ้างงานคนพิการ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจทำงานปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้เต็มกำลังความสามารถค่ะ แล้วผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็คิดว่าการสนับสนุนจากบริษัทเนี่ยก็จะมีต่อๆไปในทุกๆปีนะคะ หากคนพิการหรือหน่วยงานไหนที่อาจจะมีปัญหาแล้วไม่แน่ใจว่าจะต้องติดต่อใคร อันนี้ค่ะก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่สคได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่แมมพี่เปิ้ลหรือพี่พิษนะคะ แล้วก็เราจะมีรายละเอียดนะคะว่าโอเค สามารถสื่อสารในกลุ่มไลน์นจพกลุ่มไลน์คนพิการได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ